สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาเป็นนักรบกันนะครับ เปิดคลิปอย่างนี้แหละเปิดไม่เป็น
เปิด
อ่าเอา realistic นะสรุป
เอา realistic
เย่ บทที่หนึ่ง Warlord กับไอ้ขี้ขลาด
เอ้าแล้วทำไมผมกดเล่นไม่ได้
That day I learned that I was serving the wrong warlord.
เออ
ทำไมกูรู้สึกว่ากูลืมเปิดซับ
Purvis Daubeny.
Defend the wall ป้องกันกำแพงไว้
The day that I met the Blackstone Legion
โอเคใครมีซับอ่านให้ด้วยขอบคุณครับ
and Golden Cross.
อืม ออกมาสิวะ
ก็ ก็อย่าหวังในเรื่องนะครับแค่มาเล่นโง่โง่
พี่จำหน้าไอ้กษัตริย์ที่ยืนอยู่บนกำแพงได้ไหม
อ่าไอ้ขี้ขลาดอะนะ
เออไอ้เฮียเนี่ย
เออ
มันก็คือไอ้คนที่เราตีที่มันนั่งดูเราตีกันในด่าน
ดันแรกใช่ไหม
เออ
ปาก ตลอด
Break it down!
ฆ่าพวกมันให้หมด ไปฟังมันทิ้งดิเออ
เฮ้ยอยากได้หน้ากากวอร์เดนเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
นี่ก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามันเป็นไง
ลืมแล้วเหมือนกัน
เออ มาลืม ลืมลืม
But I am a warden.
ผมเป็นนักรบ
I had a job to do.
ผมมีงานต้องทำ
มีงานที่
Moving.
เอาเอาสีเหมือนกันหมดเลย
งั้นก่อนอื่น ขอเริ่มจาก เปิดอันนี้ก่อน เปิดซับ ซับอยู่ไหน กราฟิกปะ ไม่ใช่ motion blur ดิ อ่านี่ไง display subtitle
ที่เมื่อมันให้มองรอบ
ไหนว่า ไหนไหนไหน
ๆมองให้ครบสิบ
อ๋อที่มันจะมีจุดให้เล็งนั่นไง
กด
Purvis Daubeny.
ตรงไหนอีกวะ
Blackstone for a single season. And then he thought to...
The Blackstones were coming up the east wall.
มองมอง
That fort had been controlled by ten warlords in ten years. Daubeny was just the most recent.
จอมไปไหน แล้ววะ
He joined the Blackstone Legion,
ต่าง
and then...
มาแล้ว โอ้ยไม่ไหวติง มาเล่น
อ้าว มีคนละสองตัวเลยเหรอ
อ้าวเออ งั้นเลยเหรอ อ่าอันนี้มันสอนเล่นอ๋อกดนี่เปลี่ยน
เออ
อ๋อต้องรอจอม ก็คือยังไงวะงง
ก็ขยับไง ขยับขึ้นขยับลง
การโหมดอ๋อ
แล้วมึงเสือกปรับเป็น realistic ที่พาย
ชิบหายแล้ว อันนี้ผมผมเล่น realistic อะผมผมไม่ผมไม่ค่อยได้เล่น อืมเอ้า ก็คือก็คือให้กูบอกเออถูกแล้วใช่ไหม
เออ แต่ให้บอกเฉยๆไม่ได้ให้
อ่า
parry
อ๋อแล้ว realistic คือเราไม่เห็นเลือดด้วยนี่หว่า
ใช่
ชิบหายแล้วกูลืมนึกถึงข้อนี้
<laughs>
<laughs> จบละ โอ้ยโอ้ย
เออ
เออโอ้ยชิบหาย อืม คอมพิวแล้ว
เดี๋ยวพี่อะลอง
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เอ้ามันให้บล็อกสามรอบอ๋ออ๋ออ๋อโอเค get ละ กูก็กันแล้วนะ เออนี่ นี่เนี่ย นี่ นี่ อ๋อเลือดขึ้นละอืม โอเคให้ค่าใช่ไหม
กูจะบอกว่า
ว่า
มันเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่อัปเกรดแบบตัวละครแบบ
เออไม่อัพกับแพทปัจจุบัน
skill อะไม่อัพตามแพทจับเออนั่นแหละ
เออ
มันจะเอา skill เก่าๆมาใช้
ชิบหายเอ้ย
ไอ้เหี้ยอึดจังวะไอ้สัส
นี่เนี่ย ได้ยังอืม
ยังโคตรอึดเลยผมตีผมตีหนักไปแม่งห้ารอบแล้วเดือด
ว่า
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออยู่นี่เหรอ
เออเหี้ย อึด
กูก็นึกว่าอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงมีจุดให้มองแล้ว
So much of so much of warfare is about walls, gates, hills, doors. Every day battles are
ไปกันเถอะ
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
มันไม่มีท่าไฟกด กดลบสองอะ
เฮ้ยนี่ไง
เอ้าพุ่งได้เหรอ
พุ่งได้พุ่งได้แต่ว่ามันจะแบบพุ่งต่อเหมือนมันติดไม่ได้
โอ้โห
กระทืบมัน นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเรากลายเป็นพวกกีกี้ไปเลยวะเล่นอย่างนี้
โอ้ย จีจีเออจริง อ๋อเอาเชียร์ละ อ่า
ไม่มีพลาสติกติดตัวแบบ วิ่งพุ่งอะไอ้ยไม่ใช่วิ่งพุ่งวิ่งคลิกขวา
เออ ชิบหายละแรงเบิร์ด มันน่าจะยังไม่ดุมากตั้งด่านเล็กๆนี่เนี่ย
โอ้โห
นี่เนี่ย
The courtyard.
ไปไหนอ๋อ
อ๋อมากันแล้ว
ตรงไหน
นี่นี่มาตามจุด ไปไปไป ป้องกันแนวหน้าไว้
เจน
นี่
แอนิเมชันการตีคีแม่งเท่จัด
เออเออแต่ในเนื้อเรื่องแอนิเมชันตีคลิปแม่งหล่อเท่จริง มึงตาย นี่ไง
ทำไมตัวมันเตี้ยกันแต่ว่าพวกเหี้ยนี่
อืม เราเป็นถึง warlord เลยนะเว้ย
Archers.
นักธนู
พวก archer
ต้องขึ้นต้องขึ้นไปเก็บนักธนู ชิบหายแล้ว
อุ้ยกูเจอ Warden ด้วยกันเอง
เออแต่อย่างน้อยยังดีหมดนี้แม่งให้เราเห็นเลือดอยู่
โอ้ยกูเหนื่อยกับการตีของ Warden จริง
อืม กูมาตีกิกกี้รอแล้วกันอืม
มันอึดไปปะวะโคตรอึดเลย
ไม่รู้วะหรือหรือมันเพราะเรา realistic ด้วยวะเกี่ยวกับเลือดไหม
น่าจะเกี่ยวนะ เพราะว่าไอ้เหี้ยปกติอะฟันที่ขวาไม่สองห้าสี่ทีอะ
เฮ้ย
Warden ก็ตายแล้ว
นี่แน่
ไอ้ที่นี่กูฟันไปสิบกว่ารอบแล้วที่ผ่าน
ไอ้สัส นี่เนี่ย เออแต่ค่าคีปกิกกี้ในในเนื้อเรื่องแม่งเท่ว่ะ
<laughs>
นี่นี่มีให้มอง
The fall of the last sanctuary in Ashfeld.
อันนี้ฟันทิ้ง ได้
ฟันทิ้งแล้วได้อะไรวะ
A thousand years have passed since then.
นั่นสิเก็บของ
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นเลยวะในเรื่อง <laughs> กูเล่น
Iron,
อืม
นะ
the Iron Legion is made up of many smaller.
ได้เล่น จริงเว้ย นี่
The Lion was the symbol of the
เออเล่น ในเรื่องแล้วได้ได้นี่ได้ตังค์เล่น
They were strong once. Now they have fallen.
ทำไมรู้สึกเหมือนไม่เคยเล่น
อืมอ่าเขาสอนสปรินต์กูปริ้นเป็นนานแล้วเว้ย
That is how it is done, you see?
นะมันทำอะไรบ้างเห็นไหมอืม นี่นะ
ไอ้พวกกีกี้
เราก็กีกี้ตอนเนี้ย
เออ
นี่
โอ้มึงเพิ่งมาสอนกู
นี่เนี่ย เออการลองเล่นวอ Warden ในในอันนั้นแม่งไม่ช่วยอะไรในการเล่นเนื้อเรื่องเลยจริงๆด้วย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
อย่างน้อยมันก็ได้ gameplay นิดนึง
That catapult's still ready to fire.
เครื่องยิงพร้อมยิงแล้ว
มันจะยิงเข้าเหรอวะหมวก
เออ
อุ้ย
เจ็ดเค อย่างวะอืม ชาร์จ
กู วะ
เอาเรือ
ไอพวกกีกี้มันบุกเข้ามาได้แล้ว
ไปไปลงไปกระทืบพวกกิกกี้กัน นี่แน่
กูโดดไม่ได้
โอ้ย
A battering ram would end this.
เออแม่งถึกจริงว่ะวอร์เดน
จะทองไหมหนอ
ไม่ทองหรอกเรื่องทองก็บ้าแล้ว ทำไมกูกิกกี้ไม่เหมือนในวันตีเลยวะ นี่แน่
หมดในเรื่องวันเดมกูง่อยไปเลยวะ
โอ๊ย จริงปกติกูก็ว่าง่อยแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
พวกกิกกี้บุกเข้ามาแล้ว เอ้ยอะไรจังง้างเหรอ โอ๊ย นี่เนี่ย นี่นี่
ไอ้เหี้ยราชาแม่งฟันกู
อืม สวัสดีราชาอืม
เหี้ยราชาตัวโคตรใหญ่เลยสุด
เออสูงจังวะ ใจเย็น
อะไรอะยักษ์เหรอ
บูม
คนในชาติตีกันเอง
คนในชาติตีกันเองเดี๋ยวนี้เขายึดยุคล่าอาณานิคมอยู่ เย่โจเต แต่จะว่าไปมันก็กิกกี้หมดนะอืม
กีกี
หยุด
นี่น่ะชอบวอร์เดนตัวนั้น
Show yourself!
โชว์ตัวออกมาหัวหน้า
These warriors don't have to die.
ไม่มีนักรบต้องตาย
Trial by combat. Right now.
ในการต่อสู้นี้
What? Fight you?
อะไร สู้กับมึงเหรอไม่เอาอ่ะ
That's not a trial. That's an execution.
ช่วยกูแปลหน่อยก็ดีนะกูมั่วอยู่
Then fight my second.
งั้นมาสู้กับที่สองของฉัน
You!
มึงอ่ะ
You will be my second.
มึงเป็นที่สองของฉัน
เออ
โยนขี้ว่าง่ายๆก็ได้
กูเฉยเลย
If I refused, there would be a slaughter.
ไอ้เหี้ย อยู่ดีก็กูเฉยเลย
เออโยนขี้
อันนี้เราก็ลุมมาเลยดิ
ไม่รู้สึกว่าคนหลักอ่ะจะต้องสู้
เหรอ
หรือก็คืออืมชัดเจน
เออกูดู
ทำไมมึงยืนดูกูอยู่อย่างนั้น
<laughs> ก็มึงเป็นมือขวาเขาอ่ะ
ราชามึงอยู่ไหนมึงจำไว้เลยมึงจำไว้เลยไอ้ราชา มา เอ็ง
เอาวะเออเรียบร้อยอะไรเนี่ยอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย ไอ้เชี่ยกูเล่น realistic ไหม
อะไรเนี่ยเล่นกับกีกี้
โอ้ย
โดนไปหนึ่งทีนี่ไง
อย่าพากอย่าพากมวยไอ้สัตว์อ่ะ
เออ อะไรเรียบร้อยไม่กลับเบรกเป็นนี่มึงเรียบร้อยเลยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ย มากูเป็นที่สองของราชานะเว้ย
เออ มึงดูเขาตีมึงดิแล้วมึงตีเขาไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้เชี่ยทำไมโอ้โหความสมดุลอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่นะ อะไรอะไร
เอาวะเอาวะ
นี่
เออ
นี่ลงกองไฟไปมึงเข้าไฟมึงเข้าไฟ
เออ เออเออเออ
เข้าไฟ
ล็อกแค่นั้นนะนะ
อย่าเชียร์มวย
เอ้ยมาน้ำหมดมาน้ำหมดเออ เอาวะ
นี
เฮ้ยดาบแดงวะดาบแดงดาบติดพิษวะ
่ เขาเป็นวอร์เดนเหมือนกันอย่างที่ควรจะเป็น
เอาวะเอาวะ
นี่
แลกไปดีไม่คุ้มเลยเลือด
ไอ้เชี่ยเลือดเลือดแม่งดีกว่ากูนะเนี่ย
หรือว่าถ้าพี่ตายผมจะได้ลงแทนวะยังไง
ไม่นะน่าน่าจะน่าจะผ่านไปเลยแบบรีใหม่
อ๋อ
Good.
ทำไมรู้สึกว่า Warden ในเนื้อเรื่องมันขยับช้ากว่าปกติหรือกูคิดไปเอง
ใช่ไหม
เออ
ดีกูดอันนี้จะวินไปต่อไป
ฉันจะต้องชนะอืม
เรียบร้อยถ้าเขากลับเบรกได้มึงเรียบร้อย
จริง โอ้ยไอ้เชี่ย
เออ
มันดูอ
เอือ
ดๆจังวะ Warden นี่เนี่ย ปะ
ไฮบริด แวนการ์ด
นี่เนี่ย เฮ้ย ไปไหนตอบอะไรเฮ้ย
เอ้ยเอาเออ นี่หลบ
เย็ดเอาเรื่อง
ด้วยเป็นไงเรา
ทำไมกูรู้สึกเหมือนเมื่อ
ปกติหลบไม่ได้นะ
ทำไมกูรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนกูเคยแพ้มัน
ใช่เหรอ
เออเมื่อก่อนเคยเล่นแล้วแพ้ไอ้โง่นี่ด้วย หรือว่าหรือว่ากูจะโง่เองวะหรือว่ากูกำลังจะโง่แอบไม่ไม่
ใช่ก็
นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่ มึงถึกไปไหนฮัลโหล
จะตายแล้วแล้วตีแรงสักสามทีอะ
เอ้ย มาฟันมาเถอะเหนื่อยว่ะ
หลอกมันดีหลอกมันดีหลอกมันแล้วกลับไป
เออว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะชนะแล้ว
กูว่ากูเล่นโง่เฮ้ยไม่ดีแล้ว
โอ้ยเหี้ยโคตรโกงเลยอะเหี้ยมันเรื่องโคตรน่าเกลียดเลยไอ้สัส
เป็นเหี้ยอะไรมึงควรสู้ไอ้ไฟตายซะเจ้าโง่นี่แหละ
เอาอะชนะวะ เออไอ้เหี้ยการเพิ่มเลือดตัวแม่งขี้โคตรน่าเกลียดเลยสัส
กดหัวให้แล้วครับราชา
อืม
อืม
We were still at their mercy.
พวกเรายังมีความเมตตาอยู่
ตัวมึงใหญ่น่ากลัวสัส
อืม เฮ้ย อะไร
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
มึงไม่ควรจะทำอย่างนี้กับนักรบจากแบ็กสโตน มานี่ ถ้าแปลผิดก็ขอโทษนะครับผมมั่ว
Kneel.
คุกเข่าลงซะ
คืออะไรอ่ะเอ้าแต่งตั้งราชาคนใหม่เลยเหรอวะ
feel นั้นเนาะไม่รู้ดิ
For valor in battle, for honor in service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight of the Blackstone Legion.
ลุกขึ้นเถอะนักรบแห่งแบ็กสโตน เป็นไงเหวอดิเหวอดิ เอาดาบโง่ๆไปใช้
We're finished here.
พวกเราหมดธุระที่นี่แล้ว เอามา
Come on.
คืออะไรวะคือมาหานักรบเหรอหรือกูงงวะ
ไปกันเถอะ เออ น่าน่าจะ feel นั้นว่ามาหานักรบ
That was how I joined the Blackstone Legion.
นั่นแหละ วิธีที่ผมจอยเอ่อแบ็กสโตน
เข้ารวม
เข้าร่วม